สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักนักตกปลาและท่านผู้ชมที่รับชมกันทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็เจอกับผมอีกเหมือนเดิมนะฮะนะฟลุก Fishing Go นะครับสำหรับวันนี้นะฟลุกก็มาอยู่ที่คลองเปรมนะฮะวันนี้ เราจะมาลงพิกัดใหม่นะฮะสำหรับพิกัดนี้นะฟลุกก็ไม่เคยมาทำคลิปเลยนะฮะ ก็จะอยู่ตรงสถานีควบคุม ก๊าซอะไรสักอย่างนะฮะของเชียงรากน้อยนะฮะ ก็อุปกรณ์ที่นฟุกใช้ในวันนี้นะฮะนฟุกก็จะมาเล่นไม้ตายตะกั่ววิ่งเบ็ด1ตะขอกันนะครับสำหรับเหยื่อที่นฟุกใช้ในวันนี้นะฮะก็เป็นเหยื่อตกปลาลองชิมกันเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามา ตามลุ้นตามเชียร์กันดูนะครับ ว่าวันนี้ เราจะ มีผลงานให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ อุปกรณ์เตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะอยู่ข้างหลังครับไปลุยกันเลยฮะ ไปครับไม้แรกลงน้ำไปนะฮะวันนี้ชิ้นเกี่ยวของเรานะฮะ ก็จะเป็นไส้เดือนเหมือนเดิมนะฮะ ไปครับ เหยื่อลงน้ำไปเลย วันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะเราจะ ให้ดูอาการทุ่นกันเหมือนเดิมนะครับ เพื่อได้ ในการได้อรรถรสในการ ตกปลาไปด้วยกันนะฮะ พิกัดนี้ก็ไม่เคยมาทำคลิปนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะฮะก็เห็นนะมาตกกันอยู่นะฮะก็ ไม่ค่อยกินนะฮะปลาแถวนี้ ฟุกก็อยากมาลองดูบ้างนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงครับ มันจะมีตัวหรือเปล่านะฮะ มาดูว่าปลาตัวแรกของเราในทริปนี้นะฮะ จะเป็นปลาอะไรนะฮะหรือว่าจะไม่ได้ฮะเฮ้ย ดูสิครับเรียบร้อยครับโดน โว้ เป็นปลานิลนะฮะ เป็นปลานิลไซส์แรกไปแต้มแรกของเรามาแล้วนะฮะโอ้โห ไซส์ถือว่าโอเคนะครับ3 นิ้วกว่าเลยนะฮะ เอาแล้วบันเทิงนะครับงานนี้ ไปครับ ลุยกันต่อฮะ เฮ้ยถือว่าปลามันก็พอมีตัวกินนะฮะ ลงเหยื่อน้าฟุกอ่อยเหยื่อไปได้พักหนึ่งนะฮะ แล้วก็มาจัดเตรียมอุปกรณ์ คิดว่า ถ้าไม่กินยังไงก็วันนี้ก็จะเอาแห้วมาฝากท่านผู้ชมนะครับวันนี้ <laughs> ปรากฏว่ามันก็กินนะ หรือว่าจะได้ตัวเดียวนี่ เอาเลยครับเอาเลยครับโอ้โหมาอีกตัวฮะ เป็นปลานิลนะครับ โดนอีกแล้วไปครับลุยกันต่อเลยนะฮะ ใครบอกว่าปลาฝั่ง ทางเชียงรากน้อยไม่กินนะมันก็กินนะครับ วันนี้นะฟุกจะมาพิสูจน์ให้ดูนะครับว่า มันเป็นยังไงนะฮะว่าส่วนมากนะฟุกก็จะขึ้นไปโซนข้างบนนะฮะ ก็มีปลาเข้ามา กินเหยื่อเรื่อยๆนะฮะ นี่ครับเรียบร้อยฮะ เรียบร้อยเป็นปลานิลมาอีกตัวนะครับ นี่ ไปครับลุยกันต่อเลย พูดถึงว่าปลามันก็เข้ามากระดิกทุ่นเราเรื่อยๆนะฮะทุ่นเราก็มีอาการตลอด แต่ก็น่าจะเป็นพวก ปลาตะเพียนตัวเล็กๆหรือปลานิลตัวเล็กๆนะฮะ บางทีวัดไปมันก็ไม่ค่อยติดถ้าไม่ใช่ตัวที่ไซส์พอประมาณ เรียบร้อยสิครับโดนสิครับ เอ้โอ้ ตัวนี้ไซส์สวยเลยฮะ โอ้ ไซส์สวยเลยตัวนี้ ได้เรื่องได้เรื่อง4 นิ้วได้ครับโอ้โห ไซส์สวยเริ่มมาแล้วไปครับลุยกันต่อเลย อันนี้พิกัดอาจจะคลาดเคลื่อนหน่อยนะ <laughs> เย็นสดชื่นนะฮะลมพัดมาที เรียบร้อยสิครับโดนโอ้ มาอีกตัวฮะ มาอีกตัวโอ้ ใส่ดีครับใส่ดี ใส่สวยเลย ฝั่งไอ้ถัดไปหน่อยนะฮะตรงต้นก้ามปูก็จะมีนาเขาตกปลากันอยู่ฮะก็นะก็นาเขาจะตกหน้าดินนะฮะ อยู่ตรงนั้น แบบนี้ก็บันเทิงดีครับวันนี้ ใส่ปลาค่อนข้างดีมากเลยนะฮะ เอาละครับ เริ่มจะมีอาการหน่อยๆเรียบร้อยสิครับโดน โอ้โห มาอีกตัวแล้วฮะ ใส่ดีนะครับตัวนี้ โอ้ปลานี่ค่อนข้างที่จะไซส์สวยกว่า ฝั่งทาง ทุ่งนานะครับฝั่งทางทุ่งนาก็ยังไม่ ไซส์ขนาดนี้นะครับ ไปครับลุยกันต่อเลย กินแบบนี้ก็วัดสนุกสนุกนะฮะ ไม่เหงาครับ แต่ว่ามีปลาใหญ่ขึ้นเยอะนะฮะบริเวณนี้ พวกปลาตะเพียน หรือปลาสวายเปล่ารู้เห็นขึ้นตัวขาวๆนะฮะ เอาสิครับเรียบร้อยโดนตัวฮะ ไอ้โอ้ ได้เรื่องครับไซปลาได้เรื่องได้เรื่อง ไปครับ ลุยกันต่อเลยนะฮะ วันนี้ก็ จริงๆก็มีเรื่องเล่าอยู่นะฮะ อันนี้เรื่องเล่ามา จาก ถ้าเป็นคน ต่างจังหวัดนะฮะก็จะเรียกว่าพ่อใหญ่นะฮะ ก็คือพ่อใหญ่ของน้าฟุกนี่ก็ เล่าเหตุการณ์อะไรต่างๆให้ฟังหลายเรื่องนะฮะ แต่วันนี้คง ยังไม่ได้เล่าให้ฟังนะฮะสมัยก่อนนี้น้าฟุกจะชอบไปนั่งฟังพ่อใหญ่ฮะจะเล่าเรื่องผีให้ฟังนะฮะ ว่า พ่อใหญ่นี่ เอาง่ายๆว่าเป็นหมอผีประจำหมู่บ้านเลยนะฮะ ส่วนมากเนาะถ้าเป็นภาคอีสานนี้ก็หลักๆเลยก็จะเป็นพวกผีปอบนะฮะ ปอบทางภาคอีสานนี้จะเยอะมากเลยพูดแล้วก็ขนลุกนะฮะ ทุกครั้งถ้าปอบเข้า ใครเนี่ยฮะเขาก็จะดึกดื่นแค่ไหนนะฮะ สมัยก่อนก็รถก็ไม่ค่อยมีนะฮะ หลักๆเลยก็จะ ใช้จักรยานในการเดินทางนะฮะ โอ้โห โดนครับโดน แถวนี้ก็ มีร่องรอยนะฮะร่องรอยคนมาตกปลาอยู่นะฮะ ขยะนี่ก็ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะ ขยะก็เยอะๆอยู่ ไปครับลุยกันต่อ พอเหยื่อลงน้ำปุ๊บมันก็ ปลามันก็เข้าเลยนะฮะ นี่ครับเรียบร้อยโอ้ ใส่ที่สวยอีกตัว โอ้มันก็กินดีนะฮะแถวนี้ปลา ได้มาตัวที่สวยครับนะฮะก็ เหมือนเดิมนะไซส์ปลาตากแห้ง ไซส์นี้ ลุยกันต่อเลยครับ บันเทิงครับงานนี้ <laughs> เรียบร้อยโดนอีกตัวนะฮะ โอ้ติดล่มเลยฮะ <laughs> ติดลมติดลม ตัวนี้ไซส์3 นิ้วฮะตัวนี้ เก็บไว้ตากแห้งนะฮะ ลุยกันยาวๆนะครับผมวันนี้ก็ เพลิดเพลินนะฮะ ปลาค่อนข้างที่จะกินเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะสำหรับ พิกัดนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดนะท่านใดสนใจนะฮะเดี๋ยวนะฟุกจะทิ้ง ลิงก์หรือพิกัดไว้ให้นะครับ เผื่อจะได้มาทดลองเหมือนนะฟุกนะฮะก็ถือว่าหมายนี้ก็เพลิดเพลินครับ รับรองว่าไม่เหงาแน่ๆฮะถ้าได้มานั่งตก ปลาค่อนข้างที่จะกินดีฮะ เข้ามากินเรื่อยๆครับนี่ครับ ไตปลา ปลาเข้ามากินเรื่อยๆนะฮะนี่ ใสสวยนะฮะ ใสดีเลย ใสหริวไม่ควรพลาดนะฮะสำหรับพิกัดนี้ ปลาก็เอาเรื่องเหมือนกันครับกินจัดจริงๆ ไอตัวบางตัวนี่ก็ไม่ลงไปกินเหยื่อนะฮะขึ้นมาเล่นทุ่นอยู่ข้างบนนะฮะ มาตอด body ทุ่นนะฮะ สังเกตว่าทุ่นเราจะกระดิกไปกระดิกมาฮะเอาเลยครับเรียบร้อย มาตัวครับ ใส่3 นิ้วเลยตัวนี้3 นิ้วกว่าๆนะฮะ ใส่ดีเลย ไปครับ ลุยกันต่อเลย เอาละครับมีอาการแล้วนะฮะ มีอาการแล้วนะฮะเรียบร้อยโอ้ ใส่สวยอีกตัวนะครับ แหม เฮ้ย ปลาโซนนี้มันไซส์ดีจริงๆเลยครับ โอ้โห ได้เรื่องได้เรื่อง ไปครับลุยกันต่อเลย เดี๋ยวเราก็ ลองตกอีกพักหนึ่งนะฮะสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งจริงๆ ตอนนี้ก็ บ่ายกว่าๆแล้วครับ เรียบร้อยครับแม่ ตัวที่สวยอีกตัว เอ๊ะ ยังไงก็เดี๋ยวขอลองอีกสัก ไม้หนึ่งฮะ <laughs> โหปลายังกินเลยนะตอนนี้ เพิ่งจะบ่ายโมงประมาณบ่ายโมง บ่ายโมง 15ครับตอนนี้ เพิ่งบ่ายโมง 15เองนะฮะว่าน้าฟุกมาตกเมื่อเช้านี้ก็มาเกือบประมาณ 10:30นะฮะ ที่มาลงถึงหมายนี้ประมาณ 10:30ไปครับ ลุยกันต่อ ลุยกันอีกสัก ทีหนึ่งฮะทีหนึ่งรู้เรื่อง ยังเอาแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้ว มิดนี้ไม่เหลือครับ โดน นี่ฮะ สุดยอด โอเค ไม้เดียวก็ไม้เดียวจริงๆฮะก็คงต้อง พอแล้ว ครับก็โอเคนะฮะก็จบกันไปอีกหนึ่งคลิปนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็บันเทิงอีกแล้วนะครับสำหรับหมายนี้นะฟุกก็มาลงเป็นครั้งแรกนะฮะถ้าเกิดว่านะท่านใดสนใจนะฮะเดี๋ยวนะฟุกทิ้งพิกัดหรือลิงก์ไว้ให้นะครับเผื่อ ได้มานั่งเล่นสนุกๆนะฮะถือว่าไม่เหงานะครับสำหรับหมายนี้ปลาก็ค่อนข้างที่จะไซส์โอเคเลยฮะเดี๋ยวเราไปสรุปผลปลารวมกันเลยนะฮะว่าวันนี้นะฟุกมีผลปลารวมกันมากน้อยแค่ไหนครับ ไปดูผลปลารวมกันเลยฮะครับว่าแล้วเดี๋ยวก็มาดูผลปลารวมของเรากันเลยนะครับ แน่ นี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวนะฟุกจะยกขึ้นมาให้ดูนะฮะบอกเลยว่าวันนี้ บันเทิงครับบันเทิง โอ้ นี่ครับ ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับโอ้โห ปลาค่อนข้างที่กินดีนะฮะสำหรับพิกัดนี้ นี่ครับ ว้าว นี่ ไม่ธรรมดาใช่ไหมครับโอ้โห มาพิกัดใหม่วันนี้ก็ยังหมานเหมือนเดิมครับนี่ สุดยอดครับ เดี๋ยวก็ดูบรรยากาศ หมายตกปลาของเราในวันนี้นะฮะ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ บรรยากาศสวยๆร่มรื่นนะครับวันนี้ ฝั่งตรงข้ามก็ จะมีรถเกี่ยวข้าวอยู่นะครับ นู่นครับ ตรงสีฟ้าๆน่าจะ เขาน่าจะทำเขาเรียกอะไรอะ ทางด่วนไหม ตรงนั้นนะฮะ นู่นครับรถเกี่ยวข้าวอยู่ฝั่งทางนู้นฮะบรรยากาศดีโอเคร่มรื่น เป็นยังไงบ้างครับสำหรับผลปลารวมของเราในทริปนี้นะฮะก็เอาเรื่องเหมือนกันครับไม่ธรรมดาปลาก็ค่อนข้างที่จะกินดีอยู่นะฮะปลาตัวนี้ก็ยังกินอยู่นะฮะแต่ว่านะฟุกก็ต้อง ได้เวลากลับแล้วก็ต้องกลับนะครับเพราะว่าเราต้องไปทำภารกิจของเราต่อนะครับ ไม่ใช่ว่า นะฟุกเลิกตกปลาไม่กินไม่ใช่นะฮะปลาก็ยังกินเหมือนเดิมปลายังกินต่อเนื่องแต่ว่าก็ยังติดลมอยู่ฮะก็ยังไม่อยากจะกลับเลยฮะแต่ว่าจริงๆก็ต้องได้เวลากลับนะครับ ก็ถือว่าบันเทิงครับสำหรับหมายนี้เดี๋ยวนะฟุกทิ้ง พิกัดไว้ให้นะครับเผื่อนานาท่านใดสนใจนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็คงต้องจากลาท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้นะครับใครเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้นะฟุก Fishing Go ช่องเล็กช่องนี้ก็ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ต้องสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับว่านะฟุกจะพาไปตกปลากันที่ไหนครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายฮะ บรรยากาศสวยๆครับ สวยงาม